สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนวิชาสังคม วันนี้เราจะเรียนเรื่องทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกอธิบาย ความหมายทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถบอกองค์ประกอบของทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ได้ ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ หนึ่ง ที่ดิน ที่ดินหมายถึง ทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีอยู่บนพื้นดินและใต้ดิน สอง ทุน ทุนหมายถึงสิ่งก่อสร้างและอุปกรณ์ในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆ สาม แรงงาน แรงงานหมายถึงผู้ที่ใช้ความรู้ความสามารถทางสติปัญญาในการผลิตสินค้าและบริการ หรือใช้แรงงานหรือกำลังในการทำงานนั่นเอง สี่ ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการหมายถึงผู้ที่นำปัจจัยผลิตต่างๆมาผลิตเป็นสินค้าและบริการ หรือเป็นเจ้าของกิจการ หรือเจ้าของธุรกิจนั่นเอง ค่ะ จบบทเรียนแล้วนะคะนักเรียน คุณครูก็มีชิ้นงานให้นักเรียนทำส่งด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าคุณครูให้ทำอะไร คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนองค์ประกอบของทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ ในรูปแบบของผังมโนทัศน์หรือ Mind Mapping นะคะ พร้อมระบายสีตกแต่งให้สวยงาม หากนักเรียนสงสัยหรือไม่มีความเข้าใจนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปการสอนของคุณครูนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างชิ้นงานหรือผลงานที่คุณครูให้นักเรียนทำนะคะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ให้นักเรียนทำให้ถูกต้อง นักเรียนอาจจะวาดผังออกมาในรูปแบบที่แตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ แยกออกมาเลย เขียนกลางหน้ากระดาษว่าทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ มีทั้งหมดสี่ สี่อย่างด้วยกันนะคะ ก็ได้แก่ที่ดิน ทุน แรงงาน ผู้ประกอบการ จากนั้นอธิบายความหมายว่าที่ดินหมายถึงอะไร ทุนหมายถึงอะไร แรงงานหมายถึงอะไร และผู้ประกอบการหมายถึงอะไร ซึ่งในคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูอธิบายไว้หมดแล้วนะคะ นักเรียน เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ และถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มงานวิชาสังคมนะคะ